สวัสดีค่ะ วงเรามันปัง BLACKPINK กลายเป็นสมาชิก K-pop กลุ่มแรกและหนึ่งเดียวในประวัติศาสตร์ที่มียอดผู้ติดตามบนแพลตฟอร์ม Instagram มากกว่า 50 ล้านคน สำหรับยอดผู้ติดตามที่แอดจะรายงานให้เพื่อนๆได้ทราบกันในลำดับต่อไปนี้ เป็นยอดประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน 2021 โดยตัดเมื่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกา ส่วนใครจะมียอดผู้ติดตามเท่าไหร่บ้างนั้นมาดูกันเลย มาเริ่มที่ IG ของเจนนี่กับยอดผู้ติดตาม 56 ล้านคน IG โรเซ่กับยอดผู้ติดตาม 50 ล้านคน IG ของพี่ซูกับยอดผู้ติดตาม 50 ล้านคน และปิดท้ายกันที่ IG ของลิซ่ากับยอดผู้ติดตาม 65.7 ล้านคน แน่นอนว่างานนี้ก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ใต้กระทู้ในพันทิปกันอย่างรัวๆ เช่นบางคนบอกว่า ไหนใครว่ายอด follow กินไม่ได้ ปังทั้ง 4 ก้อนเลย บิงเตรียมฉลอง 70 ล้านเลยด้วยมะ วงเรามันปังมาก มีผู้ติดตาม 50 ล้านกันครบทุกคนแล้ว ไม่ปังจริงไม่ดังจริงทำแบบนี้ไม่ได้นาจา ความดังและความปังของพวกนางไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตยอดผู้ติดตาม IG ของสาวๆ BLACKPINK ประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน 2021 ซึ่งแอดก็ขอนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน พร้อมความคิดเห็นบางส่วนจากชาวเน็ตในพันทิป ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลย ก็มาร่วมติดตามสนับสนุน และให้กำลังใจสาวๆไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับข่าวสารรวดเร็วก่อนใคร เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ